ลอกคลองไส้ไก่
พ่อบอกว่าไปขุดนาคนอื่นเขาทำไม
ถ้าเราขุดแต่ของเราแต่ว่าน้ำมันไหลไม่ไม่ผ่านตรงนี้เลยมันก็ มันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
หลังจากไฟสงบนะคะ ทำอะไรคุณกำภู
ปรับขุด มันมีแต่ขี้เลนเต็มไปหมดเลย แล้วตื้นมาก ก็เลยขุดปรับคลองใหม่ ให้น้ำมันไหลสะดวกขึ้น
ทำยังไงนะ
อ่ะ ก็จะขุดให้มันลึกลงหน่อยเพราะว่าเลน ดูดินเลนมันแบบไปถมเต็มเลย ดินเลนมันไปถมเต็มแล้วน้ำมัน ไหลไม่สะดวก
ขี้เลนเยอะเนาะ
ฮะ
ทำไมขี้เลนเยอะ
เออ มันแปลกเนาะ ไม่รู้ผมก็ไม่รู้มันมาจากไหนนะ
อืม
ไอ้ไอ้ขี้เลนเนี่ย มันมาแบบว่า ทำให้คลองตื้นเขินลงไปได้เยอะมากเลยนะ ทำแนวกันไฟด้วยเผื่อมันมาอีก เราก็เอาขี้โคลนมาถมหญ้าแห้งไว้ซะเลย จบ
จะเห็นนะคะว่าไฟก็ดับแล้วแต่ว่ามันยังมีควันกลุ่นๆอยู่บางจุดนะ
บางจุดที่มันเป็นตอไม้
เออมันมีโอกาสลามมาอีกไหมเนี่ย
ไม่มีแล้วครับเพราะว่าหญ้ารอบๆมันไหม้หมดแล้วเพียงแต่ว่าตอไม้ที่เป็นตอมะพร้าวอะไรพวกนี้ มันยังติดไฟมันก็ควันอยู่อย่างนั้นแหละ
เข้าร่มก่อน
เอา เรียงพังแล้ว เออ
เออตรงนี้ซุ้มนี้ของใครนี่
พี่นุ
อืม
พี่นุแกมาวาง
ดีเลยนะ
เออก็ดีเลยนะได้นั่ง โอ้ บรรยากาศดีเลย เหมาะสำหรับการ
บรรยากาศดีอะไรล่ะยังสำลักควันไม่หายเลยเนี่ย
อ่ะ
ฮะ
เอา ลมพัดไปทางโน้นแล้วนะ
มันยังข้ามคลองไปไม่ได้ใช่ไหม
หมายความว่า
ก็เราจะอาจจะเอาน้ำเอาน้ำไปอ่ะ
ไม่มีน้ำมาเด้ ฝั่งนี้ น้ำในคลองไม่มีเลยนะ มันต้อง มันต้องสูบจากนี้สายยางเราไม่ถึง
โอ้โหขยันเดินตากแดดจริงๆเลยคุณกำภู นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่า ตรงนี้จะเป็นที่ของพี่นุละ แต่ว่าน่าจะขุดไปจนสุดกอไผ่นั่นแหละ คลองไส้ไก่นะคะ ก็จะพาดผ่านบ้านคุณกำภูทางด้านหลังนะคะ เป็นแปลง เป็นคลองน้ำไส้ไก่ เขาเรียกคลองไส้ไก่แล้วก็คือมันระบายน้ำมาจากคลองชลประทานที่ลงมาจากแก่งกระจานนะคะ แล้วก็ จะเชื่อมเข้าที่ดินคนอื่นได้เนี่ย เจ้าของที่แต่ละที่ก็ต้องเสียสละด้วยนะคะ ให้มีการขุดลอกคลองไส้ไก่ผ่าน เพื่อเข้าไปด้านในนะคะ ก็เหมือนกับเป็นการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกันนะคะ คุณกำภูต้องมาขุดลอกเลย แล้วก็ พยายามทำแนวกันไฟไว้ ส่วนนั้นคุณกำภูนะคะ เอาไปนะ
นะ ไปดู
เป็นไงบ้าง
เขาลอกคลอง
ใกล้เสร็จยัง
ก็ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว ลอกคลองไส้ไก่
แล้วใกล้เสร็จยังไง
ฮะ ใกล้เสร็จแล้ว เหลือนิดหน่อย ให้มันเชื่อมกับคลองใหญ่เขา มันจะได้ น้ำ ไหลสะดวกขึ้น
เดินไปดูได้ไหม
เดินไปดูได้นะ ไปสิ
ใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมใกล้เสร็จแล้วใช่ไหม
คุณจะไปไหมล่ะ ใกล้ละ
เอาแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะคะใกล้เสร็จแล้ว อ้าวท่านประธานมาพอดีเลย
อะไร
หน้าเขาได้ร่างนั่นจะไปขุดยังเขาพูดนะเนี่ย
ฮะ
หน้าเขาตัวท่านนั่นจะไปขุดยัง
อ้าว
ทำไมเหรอ
พ่อบอกว่าไปขุดนาคนอื่นเขาทำไม
ขุดหน้าเขาอย่างนั้นน่ะนะ
ไม่ได้ขุดนา ลอกคลองเฉยๆ
โอ้ตาย <laughs>
อ๋อ ไม่งั้นน้ำมันไม่ไหลมาสิพ่อ
เปิดทางน้ำพ่อ ต้องเปิดทางน้ำไม่งั้นน้ำมันไม่ไหลเข้าคลอง
น้ำมันไม่ไหลมาไงพ่อ
เดี๋ยวไปดูนะคะ ว่าเปิดทางน้ำคืออะไรอะไรยังไง จังไดเฮ้อ มันเป็นจังไดบ่ตา
โอ้ ทำเพื่อเขาเนี่ยเนี่ยว่ามันทำเอาเจ้าของเนี่ยเนี่ย
โอ้ก็เผื่อทุกคนแหละ อ่าโอ้โห สวยเลย คลองหลังบ้านสวยเลย ลึกเลยจ้า สวยอยู่เด้ตา ตรงนี้ไม่ใช่ที่ตัวเองไม่ใช่เหรอ
ก็
ไม่ใช่ที่ตัวเองทำไมขุดด้วยล่ะจ๊ะ
มัน
พ่อเขาถาม
ก็ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันเพราะว่าคลอง้คลองก็จะได้สะอาดไงครับ
โอ
คลองสะอาดก็คนที่ทำนาฝั่งโน้นเขาก็ผมว่าเขาก็สะดวกดีนะ
อุ้ย เห็นไหม เอาจริงๆนะส่วนตัวไม่ได้อวยกันนะเป็นคนมีน้ำใจ
เนาะ
จริงๆ เป็นคนมีน้ำใจไม่คิดเยอะ
เรา อยากให้ทุกคนได้รับความสะดวกอะครับก็ เราก็ได้ความสะดวกด้วยเพราะว่า ถ้าเราขุดแต่ของเราแต่ว่าน้ำมันไหลไม่ไม่ผ่านตรงนี้เลยมันก็ มันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ก็ไม่เป็นไรเราก็
ก็คือสรุปว่าไอ้ตรงตรงแปลงตรงแปลงตรงนี้ไม่ใช่ที่คุณกำภูนะคะเดี๋ยวอย่าหาว่าคุณกำภูมาซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ใช่นะคะถามว่าตรงนี้เนี่ย
ช่วยๆกัน ไม่ได้ใช่ แต่พี่เขาจะว่าเพราะว่าที่นาเด้อที่นาเขาเนี่ยนะ
อ๋ออุ้ยมันใครเขาจะว่ามีแต่คนเขายินดีแหละเอาเอาดินขึ้นไปถมให้อ่ะ
จริงเปล่า เออ
ใช่ไหมล่ะ
ก็ก็อยากให้มัน
เอาดินไปถมให้มีแต่คนเขาว่าโหดีใจอะดิ
น้ำเนี่ยจะได้สะดวกทุกๆคนที่อยู่ปลายน้ำก็จะได้ใช้งาน เวลาชลประทานเขาปล่อยน้ำมามันจะได้ไม่ติดไม่ขัดอะไรนะ
น้ำไหลแล้ว อ่านี่นะคะตรงนี้นะคะคือคลอง ใหญ่นะคะคือจริงๆเป็นคลองย่อยเข้ามาอีกแหละแต่ว่าของเราย่อยกว่านะคะ น้ำก็เริ่มไหลเข้าไปแล้วเข้าคลองเข้าไปบ้านแล้วนะ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะจ๊ะ
พอห่างลูกติดสิพอมีสิทธิ์
โอ้กว่าจะไปถึง กระดึบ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 
อายมันเป็นคนบ่หล่อแม่บักหำน้อยก็มาถึงไป
เหนื่อยแทนเจ้าของบ้านเนาะดูสิ
ตัวกับหนึ่งเรือพาย
เหนื่อยแทนเจ้าของบ้าน
ใจ
เหนื่อยแทนเนาะ
เหลือใคร
ง่วงใช่ไหม
ใจให้พอ
อ๋อเอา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 พักผ่อนพักผ่อน โอ้แดดมันแห้งแดดมันแห้งพี่น้อง
คนหาที่เคยอยู่มาก็มาทิมป่าเฮ็ดให้อายเสียใจ เป็นโสดมาโดนจนมาพอเจ้าอายถึงโดนใจถึงห้างแล้วก็ห้างมีไฟแต่ใน
ไม้ไผ่เต็มเลย เศษไม้ไผ่ อ้าวเคลียร์ค่ะเคลียร์ หลังจากไฟมา ขุดคลองแล้วก็ต้องเคลียร์ใบไผ่ตามที่ เอฟ ซี แนะนำเลยนะเนี่ย แต่จริงๆเขาแนะนำให้เอาออกเลยอ่ะพี่ลิน หลายคนบอกเอาออกไปเลยดีไหม
มันต้องเอาไว้ยึดดินด้วยครับ
อ๋อเอาไว้ยึดดิน
ผมไม่งั้นเดี๋ยวมันสไลด์ลงหมดแล้ว
อืม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาพยายามเลาะให้มันเลื่อนน้อยลง
เออ
เนี่ยให้มันให้มันเลื่อนไม่ที่ที่หัน ให้มันให้มันขึ้นข้างบน
เอฟ ซี เอาไว้เอาไผ่ออก ให้สางไผ่ออกให้หมดว่างั้นนะมันติดไฟ ไม่ได้ได้ไงล่ะมันติดไฟ
กันตะลงตะลิง
แล้วดูนะนี่ให้ดูไฟที่ลามทุ่งมา
เราแต่งให้สวยๆโอ้โหกว่าจะปลูกได้
ตรงนี้ เดี๋ยวนะตรงนี้เนี่ย
นี่ไงเขากำลังจัดแต่งอยู่เนี่ย
ตรงนี้เกือบถึงนะพี่ลินยืนอยู่ตรงนั้นจำได้ว่าจุดที่พี่ลินยืนก็อยู่ตรงนี้ ก็คือเป็นแนวที่พี่ลินฉีดน้ำเลยใช่ไหม ถ้าพี่ลินไม่ฉีดน้ำไว้ก็คงจะลามมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บติดกอไผ่จ้า
ก็เป็นไปได้
ติดกอไผ่ถึงจะเป็นไผ่สดนะ ถึงจะเป็นไผ่สดก็ติดไหมพี่ลินว่า
มันติดหมดเลยครับ
ติดหมดเนาะเพราะว่า
เพราะว่ายิง
ความแรงของไฟ
ภายใต้ของไผ่สดมันมีเห็นไหมไอ้ไอ้เทาๆน้ำตาลน้ำตาลน่ะ
นี่ครับมันนี่เนี่ย เพราะว่ายิงสดมันก็ลวกใบไปเลยนะครับ
อืม วันนั้นวันนั้นเหตุการณ์เป็นยังไงพี่ลินตอนที่พี่ลินเห็นที่แรกเลย
ผมหนังตัดตะไคร่อยู่ครับ
อืม
มันก็นู่นอยู่ตรง ไอ้ประมาณนู้นนะครับที่
คือมองเห็นเปลวไฟ
เห็นอยู่มันก็มันก็ลุกแบบ
เป็นควัน
ธรรมดาครับ
มันก็เป็นไฟไหม้ฟางธรรมดามันไม่ลุก
ผมเห็นแต่แบบ ไฟน่าจะไฟไหมฟาง
อยู่ไกลใช่ไหม
สูงหรอก
ก็นู้นแหละครับหลอกหนูเลยครับหลอก
คือค่อนข้างไกลเลยใช่ไหมเดี๋ยวซูมให้ดู
หลอกแรกเลยครับที่มัน
ดูหัวต้นทางนู่นเลยนะ
นั่นครับก็หนังมอง
คือนั่งมอง
หนังก็ตัดตะไคร่ไปด้วยก็หนังมอง
คือมองในในใจคิดอะไรตอนนั้น
คิดว่า ไปเอาสายยางมาดีก่อนคิดว่า
ไปเอาสายยางมาก่อน
ใช่ก็ก็ตัดไปตัดมาเอ๊ะ สักพักมันก็มันก็เลิกสงบเลยครับมันก็เลิกฟันก็หน่อยลง
อ๋อมันมันจะ
พอมาเผยอีกที
ยุบ
เฮ้ยมันมาไกลเลยเว้ยมันเริ่มไปดึงสายยางที่แรก
เพราะว่าโซนนี้
มาใกล้หรือมามาใกล้หรือมาไกล
มาไกลเราไง
มาใกล้
มาไกลเราใช่มาไกลเรา
ใกล้นะเออ แล้วทำไงต่อ
ไปเอาสายยางมาก่อนเลยครับ
แล้วไม่บอกใครอ่ะ
มันก็คงคิดว่ามันก็คงจะไม่ไม่นักไม่นะครับมันก็ยังว่าเดี๋ยวเอาสายยางมาเตรียมไว้ก่อน
อ๋อ เออ
ก็พอมาดู
แล้วหลังจากนั้น
มันวูบพื้นต้นตาลต้นนูนแล้วนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับยอดเลย
ขึ้นต้นตาลถึงยอดเลยเหรอ
นู่นนะครับมันลวกยอดยอดหนูนะ
เออเพราะว่ามันมี
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูต้นตาลต้นนี้นะ
เข้าใจว่ามันมีหญ้าแห้งพันขึ้นไปนะ
อ๋ออุ้ย
ไม่รู้ว่ามันไปได้ยังไงอ่ะมันพ่อมันวู
ไม่เ
เออจริงๆ
บจนเลย
ออมันมีกอกอไม้ไงกอไม้
ด้วย
มันมันนั้นพอนักหมาครับตัวนั้น
แห้งๆอ่ะ
อ๋อต้นตาลต้นนี้ไปเออโดน
พอดี
ขึ้นถึงยอดเลยนะ
โดนถึงยอดเลย
นั่นแหละครับนั่นแล้ว
ไม่น่าเชื่อนะสูงนะคะเห็นไหม
โกรกโกรกไอ้โกรกมันมีเยอะนะมันหมายโกรกมัน
อะไรอะไรเยอะนะ
ไอ้ตัวที่มันใบแห้งๆอ่ะที่มันมันอ่าที่มันชุ่ม
อ๋อใบแห้งของของตาลใช่ไหม
ใช่ใบแห้งตาย
อ
เขาเรียกใบโก๋รกโกรก
อ นี่แหละลักษณะก็เหมือนกับอ่าต้นนั้นเนาะมันมีใบแห้งตกลงมาแล้วมันก็
พอมันเลียไปถึงเนี่ยนะ
มันมันไม่รู้ว่ามันโชคไปได้ยังไง
โอ้โห มันโฉบขึ้นพอถึงต้นนี้ปุ๊บพี่ลินทำไง
โอ้โหมาใหญ่ก็เปล่าแล้วรดน้ำเปล่าน้ำเลย
โทรศัพท์ไม่ได้อยู่กับตัว
ไม่มันตอนนั้นมันนึกอะไรไม่ได้แล้วครับตอนนี้มอสช่วงเดิน
อ๋อ
ไม่มีชาวบ้านเขาแจ้งแล้ว
มาช่วย ใช่
แต่ว่าตอน
ไม่ทางนู้นเขาเขาบอกว่าเอาไว้เบ้าเอาไว้เบ้า
เอาไหวเปล่าอ๋อ
ใช่เขาบอกว่าทางนู้นนะเขาพูดอยู่ต้องใช้เขาแจ้งครับ
สงสัยทางนู้นทางพี่พึ่งเนาะแจ้งเนาะ
ที่ที่ที่ถึงนะครับ
อืมแล้วก็พี่ลินก็ยืนอยู่ตรงเนี้ย
ก็รดน้ำอยู่
รดน้ำแล้วคันก็ตลบไปตลบมา
ใช่มันก็ดีว่าฟันมันตลบนะครับถ้ามันมาทางเราทางเดียวไม่ไหวหรอกครับ พอดี
แต่จังหวะที่มันมาทำไงอะ
มาก็การหายใจครับ
กั้นหายใจเหรอ
ใช่พอดีว่าผมว่าแปลกๆอยู่ว่ามันมันน่าจะกระถางนี้แหละ
เขาน่าจะเข้าตรงนี้เลยนะถ้าถ้าเราไม่กั้นนะ
ไม่มันกระทะไอ้ตัวเนี้ยล่มอะพอกระทะต้นต้นไม้มันก็ออกขาง
อืม ขนาดเรายืนตรงนี้เราก็รู้สึกได้ว่าลมมันเข้าหลังบ้านนะพี่กำภู
พ้วน
ลมมันเข้าหลังบ้านนะ
ลมลมมันโกรกดี
พอมันโกกนี่มันมาทางเราเต็มๆเลย
อ่า
แล้ว
ก็
มันแลบพ้วน
ใช่มันมันตลบไปตลบมา
มันใช่มันตลบแบบมัน
ก็ช่วงเวลาเดียวกันกับตอนนี้เลยนะคะเพราะว่า
อืม
แล้วแล้วมันมาสองทุ่งงงไหมอ่ะมันเป็นสองแปลงนะ
นู่นไฟ
มันก็ลามไปเรื่อยแหละไฟอ่ะ
ไฟมันยังไม่หมดเลยครับมัน
เออแล้วแต่มันจะลามไป
แต่ว่าทีแรกอ่ะมันจะไหม้ทุ่งนี้เยอะหน่อยอันนี้น้อยๆนะ
ตอนนี้
ดับเพลิงเขาก็มาดับฝั่งนี้
ไม่ตั้งเท่านี้มันน้อยไง
มันก็แล้วแต่ฟาง
พอดับฝั่งนี้ฝั่งนี้ลุกพึบพับเลย
มันก็แล้วแต่ฟางมันก็ไป
พอ
ยังมียังฟันยังพูดเลย
เรื่อย
ตอนนี้เหรอ
ต่อไม้ไงต่อไม้
ไหนอ่ะ
ก็มา
นู่น
อ๋อนู้นเหรอยังมีควันอยู่อ๋อ
อาจจะตอยังไม่ดับ อาจจะเป็นตอไม้ที่ตายแล้วมันแล้วก็มันติดต่อใช่
อืม
นู่นนะซอกต่อเลยครับมีฟันอยู่เลย
ไหมไฟมันก็ไหม้ต่อเห็นไหม
ตอนนี้เราก็เลยต้องทำแนวกั้นนะคะโดยใช้รถมาตักขึ้น
เออตักโคลนทับเอาไว้
ทับเอาไว้
แต่ตอนนี้เราต้องพยายามย้ายมีกอง
อันนี้อันนี้ก็
อันนี้ยังแห้งอยู่เนาะ
เราจะต้องตัดถ้าฟ้าเขา
เออ
เออทำไงอะ
ไม่มาทำหน้านะ เราก็ต้องพยายามดูกัน
อืม
แต่ถ้าเขาทำหน้าก็โอเค
อ่าในอันนี้เป็นแนวกันไฟเหมือนที่เจ้าหน้าที่เขาทำเลยเนาะก็คือไม่ให้มีหญ้าแห้ง
เราก็ไม่ปล่อยให้มันรกอ่ะเออ
ตอนนี้เราต้องตัดเลยครับ ตัด
อืม
เราก็ตัดเลยก็พลามีขยะเทียบเราก็ปักแห้งทางมา
อันนี้วันนี้พี่ลินก็เลยต้องมาเลาะกอไผ่ออก
เดือนนี้ก็ต้องหลอกหมด
เออนี่ไง
นี่แห้ง
วูบเลยนะเนี่ยที่กัมพู
โดโดนเหมือนกันต้นเนี่ยแข็งเลย
อืมถ้าแถบนั้น
ต้นมงต้นไม้ไปหมดเลยนั่นน่ะ
แถบนั้นมันโดนเหมือนกันเนาะ
โดนเพราะว่ามันมีมัน
เออ แวบเลยนะแวบเลย
แวบ
แล้วมัน
ใจหายแวบ
มันร้อนมากนะร้อนจนเข้าใกล้แบบเหมือนจะเผาเหมือนจะไหม้เราเลยเนาะ
มันคือแบบหายใจออกไหม
โอ้โห
แต่ผมก็เฉยๆนะแต่ผมไม่ใช่ว่าหายใจไม่ออก
เรา เรามีความรู้สึกว่ามัน
มันเพราะมันแน่นเนี่ยครับ
เราเราเราป่วยเลยอะ
การใจ
ร่างกายเราแย่เลยออกซิเจนน้อยเลย
ต้องร่างกายนะ